ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นไฟแบบพกพานะครับ LED นะครับ หรือว่าไฟแคมปิ้งนะครับ ขนาดตัวนี้นะครับ ขนาด 120 วัตต์นะครับ เป็นรุ่น T24 นะครับ ก็จะมี ที่ชาร์จไฟบ้านมาให้นะครับ สถานะนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จโซลาร์เซลล์ได้ นะครับ ก็มาดูข้างในกัน ก็จะประมาณนี้นะครับใส่ถุงมานะครับ นะก็จะมีที่ชาร์จโซลาร์เซลล์ให้นะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จ แบต นะครับ ก็จะแถมสายชาร์จมาให้ด้วย นะครับ สายสั้นๆนะครับ ใช้กับที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเล็กๆไม่ใหญ่ นะครับ ขนาด 120 วัตต์นะครับ ไฟก็จะประมาณนี้ นะครับ ไฟมีทั้งหมด 5 ระดับนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ตัวนี้ 120 วัตต์นะครับ ไปเทียบกับตัวเก่าของผมนะครับ ตัวเก่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนไว้ที่ 120 วัตต์เหมือนกันนะครับ S65 นะครับ นี่ครับผมเปิดคู่กันเลย นะครับ นะครับอันนี้นะครับ ครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูครับว่าตัวไหนจะสว่างกว่ากัน นะครับ 120 วัตต์เท่ากันนะครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบกันดูครับ ครับตอนนี้ห้องก็มืดสนิทเลยนะครับ ก็จะมาลองทดสอบตัว ยาวก่อนนะครับ นะครับ แสงสว่างก็จะประมาณนี้ นะครับ ลองทดสอบดูอีกหลอดนึงครับ อันนี้ผมปิด นะครับ นะครับ แสงสว่างก็จะประมาณนี้ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ ตัวหลอดที่เป็นหลอดยาวนะครับ จะสว่าง กว้างๆนะครับด้วยลักษณะของตัวหลอด นะครับ เป็นลักษณะทรงกระบอก นะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะครับลักษณะเขาจะ พุ่งลงพื้นมากกว่า นะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้ นะครับ แต่โดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ จะใช้งานรู้สึกจะสว่างกว่า นะครับตัวนี้จะสว่างกว่าตัวนี้จะสว่างเป็นแบบไกลๆกระจายกระจาย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเทียบกับหลอดนีออนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด ไฟดูนะครับ เนี่ยครับ อันนั้น40วัตต์ นะครับหลอดยาวฟลูออเรสเซนต์40วัตต์อันนี้120วัตต์นะครับ ก็ดูแล้วก็ นะครับ40วัตต์สว่างกว่านะครับ วัตต์อาจจะไม่ตรงนะครับ แต่ก็แก้ขัดได้นะครับ ในบางเวลาไฟดับอะไรอย่างนี้หรือไปแคมปิ้งนะครับ ก็ใช้งานได้ดี นะครับ ลองทดสอบตัวนี้ นะครับ ลองเทียบกับไฟ40วัตต์เหมือนกัน นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ กล้องอาจจะมีเพี้ยนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมสงสัยว่าตัวเนี้ยมันจะสว่างกว่า นะครับมันใหญ่กว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวไปถอดรื้อกันเลยดีกว่า นะครับ ไปลองถอดกันดู นะครับ อันนี้240วัตต์นะครับ ถ้าเทียบกับหลอด หลอดนีออน นะครับ ก็จะสว่าง นะครับเดี๋ยวลองไปถอดดูหลอด LED ข้างในกันดูครับ ครับเดี๋ยวมาลองถอดกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเล็กตัวใหม่ นะครับ ถอดยากนิดนึง หลอด LED นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับก็จะตั้งมาเป็นชุดชุดละ3นะครับ3 6 9 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นะครับอันนี้หลอด LED ประมาณ25ดวง นะครับ มาลองอีกตัวหนึ่ง ถอดยากนิดนึงครับ นะครับถอดยากนิดนึงนะครับตรงนี้ สังเกตจากหลอด LED นะครับ ไม่ต้องนับแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองนับดูก่อนนะครับ3 6ครับผมอันนี้จะ24ดวง นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ24ดวง นะครับ ก็แสงไฟ นะครับประมาณนี้ อันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมนับแล้วนะครับ48ดวง นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับเป็น ถ่านนะครับเป็น LED ถ่านเป็น2ก้อนนะครับถ่านจะใช้2ก้อน นะครับทั้งคู่นะครับ อันนี้ลองเปิดดู นะครับ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจเลือกซื้อเลือกใช้ดูครับ แต่ความสว่างก็ ใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้จะแพ้กันนิดนึงนะครับ จะสว่างน้อยกว่าแต่ก็มีข้อดีก็คือ มันก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับโดยหลอด LED ที่ใช้พลังงานน้อยกว่า นะครับตัวนี้ก็จะมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อีกข้อหนึ่งนะข้อดีข้อหนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์ด้านบน นะครับ มันมากกว่านะครับมันเยอะกว่า นะครับบางทีเราเอาวางไว้ในบ้านเนี่ยนะครับก็ชาร์จไฟได้แล้ว นะครับแต่อันเนี้ย แผงมันน้อยกว่า นะครับก็จะทำให้ชาร์จได้น้อยกว่าตามไป นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมลองประกอบ นะครับ แน่นนะครับ มาเทียบแสงกันดูเลยนะครับ นะครับแน่นเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ